สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เจอกันกับวิชานะคะ การหาข้อมูลทางการตลาดนะคะ และแล้วเราก็มาถึงบทที่หกกันแล้วนะคะ บทที่หกเนี่ยเราก็จะเรียนกันเรื่องการแปลผลนะคะ และการรายงานผล การนำข้อมูลไปใช้ในการตัดสินใจทางการตลาดนะคะ ในบทที่หกนะคะ เราก็จะเรียนกันเรื่องการนำข้อมูลทางการตลาดไปใช้ในธุรกิจทั่วไปนะคะ แล้วก็การนำข้อมูลทางการตลาดไปใช้ในด้านการตลาดนะคะ การนำข้อมูลทางการตลาดไปใช้ในการพยากรณ์การตลาดนะคะ แล้วก็จรรยาบรรณในการเก็บข้อมูลทางการตลาดหรือการวิจัยนะคะ อันนี้เราก็จะเรียนกันในบทที่หกนะ อ่ะทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะ มีใครรู้ไหมคะว่าการนำเสนอผลการวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยคืออะไร อันนี้อาจารย์ก็ได้สรุปมาให้แล้วนะคะ ก็คือเมื่อผ่านกระบวนการนะคะ ประมวลผลแล้วเนี่ยลำดับต่อไปนะคะ ก็คือการนำเสนอผลการวิเคราะห์และรายงานผลนะคะ โดยนำเสนอในรูปแบบต่างๆ ให้รายงานนะคะ มีความน่าสนใจได้แก่การนำเสนอโดยตารางกราฟ หรือแผนภูมิประเภทต่างๆนะคะ ถ้ามีการนำเสนอรายงานผ่านรูปภาพหรือสื่อต่างๆนะคะ จะทำให้ง่ายต่อการเข้าใจ เพราะมีภาพนะคะ ก็จะก็จะสามารถทำให้ลดงานเขียนลงได้มากนะคะ การนำเสนอในรูปแบบของตารางกราฟและแผนภูมิเนี่ยค่ะ สามารถทำได้หลายรูปแบบดังนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีแบบไหนบ้างนะคะ อ่ะเนี่ยค่ะ ทีนี้การนำเสนอข้อมูลในรูปแบบของกราฟนะคะ การนำเสนอข้อมูลในรูปแบบของกราฟเนี่ยก็จะช่วยให้ผู้อ่านเข้าใจได้ดีขึ้นนะคะ เพราะว่ามีรายละเอียดที่ดีกว่าในแบบอื่นนะคะ รูปกราฟที่นิยมจะเป็นแผนภาพและแบบแท่งนะคะ แผนภาพเนี่ยวงกลม แผนภาพเชิงเส้นนะคะ และแผนภาพรูปภาพนะคะอ่ะก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือแบบแรกนะคะ ก็คืออ่าแผนภาพแบบแท่งนะคะ ก็ในรูปเลย อันนี้เราคงก็จะคุ้นตากันดีนะคะ เพราะว่าส่วนมากเราจะเห็นกันบ่อยอยู่แล้ว อ่ะทีนี้ในรูปที่สองนะคะ ก็คือแผนภาพแบบวงกลมนะคะ อันนี้เราก็จะคุ้นตากันเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราก็จะเห็นกันบ่อย ส่วนในแบบที่สามเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นแผนภาพนะคะ แบบเชิงเส้นนะคะ อ่ะทีนี้ในรูปแบบสุดท้ายนะคะ ก็คือจะเป็น แผนภูมิรูปภาพนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้เลยแผนภูมิรูปภาพ ทีนี้การนำเสนอข้อมูลในรูปบทความนะคะ การนำเสนอใน รูปบทความเนี่ยเป็นการนำเสนอโดย ใช้นะคะตัวเลขและข้อความในการนำเสนอนะคะ ลักษณะนี้จะเป็นการนำเสนอที่มีข้อมูลไม่มากนะคะ และไม่สลับซับซ้อน โดยอาจจะใช้ตัวเลขนะคะ ประกอบกับข้อความการเปรียบเทียบข้อมูลต่างๆนะคะ จะเห็นไม่ชัดเจนเมื่อมีข้อจำกัดด้านลักษณะข้อมูลเหล่านี้เนี่ยจึงเป็นสาเหตุให้วิธีการนำเสนอข้อมูลในรูปบทความนะคะ ไม่ค่อยเป็นที่นิยมเท่าใดนักนะคะ เมื่อเปรียบเทียบกับการนำเสนอข้อมูลในรูปแบบอื่นๆนะ ทีนี้การนำเสนอข้อมูลในรูปตารางนะคะ ก็คืออาจจะเป็นการจัดข้อมูลให้กระทัดรัดนะคะ สะดวกต่อการอ่านนะคะ การเปรียบเทียบและบอกแหล่งนะคะ ที่มาของข้อมูล มีส่วนประกอบที่สำคัญดังนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง หมายเลขตารางนะคะ เพื่อบอกถึงลำดับที่ของตารางที่เท่าใดในกรณีที่มีตารางมากกว่าหนึ่งตารางนะคะ สอง ก็คือชื่อเรื่องนะคะ เป็นข้อความที่อธิบายว่าตารางเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องอะไร โดยจะปรากฏอยู่หลังหมายเลขตารางนะคะ ส่วนข้อที่สามเนี่ยก็คือประเภทของเรื่องนะคะ เป็นการอธิบายถึงข้อมูลที่ปรากฏในแต่ละแถวนะคะ ซึ่งจะประกอบไปด้วยหัวข้อ หัว หัวข้อนะคะ และต้น ขั้วนะคะ สี่นะคะ ก็คือหัวเรื่องนะคะ เป็นการอธิบายรายละเอียดต่างๆนะคะ ภายในแต่ละแถวนะคะ ส่วนข้อที่ห้าเนี่ยก็คือตัวเรื่องนะคะ เป็นข้อมูลที่ตัวเลขที่อยู่ใต้หัวเรื่องและแถวต่างแถวต่างๆนะคะ ส่วนข้อหกเนี่ยก็คือหมายเหตุเป็นการอธิบายตัวเลขในตารางที่ยังไม่ชัดเจนในแต่ละแถวนะคะ หรือแต่ละ สดมนะคะ จะมีหรือไม่มีก็ได้นะคะ ส่วนเจ็ดนะคะ แหล่งที่มาของข้อมูลเนี่ย เป็นการแสดงแหล่งที่มาของข้อมูลว่ามาจากไหนแหล่งใดนะคะ ก็จะเป็นแบบตารางแบบทางเดียว ตารางแบบสองทาง หรือตารางแบบหลายทางนะคะ หลักเกณฑ์ในการเขียนรายงานนะคะ ก็คือการเขียนรายงานเนี่ยจะมีหลักเกณฑ์เช่นเดียวนะคะ กับการเขียนเรียงความที่ดีนะคะ นอกจากจะอาศัยการเขียนอย่างมีระบบแล้วนะคะ ยังขึ้นอยู่กับความรู้และฝีมือของผู้เขียนนะคะ ตลอดจนความชำนาญนะคะ ในการใช้ถ้อยคำไวยากรณ์และเครื่องหมายวรรคตอนอีกด้วยนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยค่ะ ก็คือการเขียนรายงานนะคะ เพื่อเสนอเนี่ยผลการวิจัยควรจะคำนึงถึงหลักเกณฑ์สองประการก็คือ เดี๋ยวเราไปดูกันในสไลด์ถัดไปนะคะว่าคืออะไร อ่ะก็คือหนึ่งเลยนะคะ การเขียนรายงานนะคะ ต้องมีเนื้อหาครบถ้วนสมบูรณ์ การเขียนรายงาน การวิจัยเนี่ยต้องมีเนื้อหาสาระที่ครบถ้วนนะคะของการวิจัย ซึ่งจะต้องครอบคลุมเรื่องต่างๆ ดังนี้นะคะ ก็คือปัญหาของเรื่องที่จะต้องการศึกษากระบวนการวิจัยหรือระเบียบวิธีการวิจัย เช่น การออกแบบการวิจัย การเก็บรวบรวมข้อมูล และสถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ ผลที่ได้จากการวิจัย ความหมายของ ผลวิจัย อ่าทีนี้ข้อสองนะคะ การเขียนรายงานเนี่ยจะต้องมีคุณค่าในตัวเองนะคะ การเขียนรายงานเนี่ยต้องมีหลักและวิธีในการเขียนรายงาน โดยจะต้องคำนึงถึงเรื่องต่างๆ ดังนี้นะคะ ก็คือความถูกต้องเป็นหลักเลยนะคะความถูกต้องเนี่ยการเขียนรายงานเนี่ยจะต้องไม่ให้เกิดความผิดพลาดหรือข้อเท็จจริงนะคะ โดยหลีกเลี่ยงการเขียนสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับที่เกี่ยวกับการศึกษานะคะ ไม่มีอคติและไม่มีบิดเบียนจากข้อเท็จจริงนะคะ ไม่บิดเบือนไปจากข้อเท็จจริงอ่าข้อต่อมาเลยนะคะ ที่ว่าเราห้ามเลยก็คืออ่าที่ว่าเราต้องคำนึงเลยก็คือความรัดกุมนะคะ ควรเขียนให้สั้นกระทัดรัดตรงประเด็น และตรวจทานอย่างละเอียดนะคะ รอบคอบเพื่อเรียบเรียงถ้อยคำที่ไม่จำเป็นนะคะ ออกจะทำให้นะคะรายงานมีคุณภาพมากขึ้นค่ะ ทีนี้ความชัดเจนนะคะ ในการเขียนรายงานที่ดีเนี่ยจะต้องมีความชัดเจนและควรคำนึงถึงเรื่องนะคะ ใช้ประโยคที่ง่ายนะคะ ใช้ไวยากรณ์ให้ถูกต้อง ควรใช้ตัวย่อเฉพาะคำที่รู้จักทั่วไปนะคะ ใช้เครื่องหมายวรรคตอนให้ถูกต้องนะคะ ใช้ประโยชน์นะคะ ใช้ประโยคที่เหมาะสมเมื่อเริ่มย่อหน้าใหม่นะคะ ไม่ใช้ถ้อยคำที่กำกวม และควรใช้หัวข้อย่อยเพื่อป้องกันการสับสนนะคะ อ่ะส่วนในสไลด์นี้นะคะก็จะพูดถึงความต่อเนื่องนะคะ เป็นการเขียนรายงานที่ถ่ายทอดแนวความคิดออกมาให้ถูกต้องและต่อเนื่องกันตามลำดับนะคะ ข้อต่อไปก็คือความกลมกลืนนะคะ เป็นการเขียนในเรื่องต่างๆ ให้มีความต่อเนื่องกัน เมื่ออ่านแล้วไม่รู้สึกสะดุดหรือชะงัก หรือเป็นคนละเรื่องกับตอนต้นๆนะคะ ข้อต่อไปนะคะก็คือการเน้นความสำคัญนะคะ เป็นการจัดลำดับหรือจัดคำให้เหมาะสม เพื่อให้ผู้อ่านเห็นแนวความคิดของผู้วิจัยชัดเจน โดยจะเขียนนะคะ เน้นถึงความสำคัญในเรื่องต่างๆ ซึ่งจะทำให้ผู้อ่านเนี่ยมีความเข้าใจแล้วก็ชัดเจนยิ่งขึ้น อ่ะทีนี้นะคะ ความง่ายนะคะ เป็นการเขียนรายงานที่ไม่มีข้อความที่สับสนนะคะ ควรใช้ประโยคง่ายๆ และหลีกเลี่ยงคำศัพท์ที่ยากต่อความเข้าใจนะคะ มาใช้เพราะอาจจะเป็นการสร้างทัศนคติที่ไม่ดีกับผู้อ่านได้นะคะ แล้วก็ไม่ควรใช้ภาษาพูดในการเขียนรายงานนะคะ ควรเป็นภาษาที่มี หลักไวยากรณ์นะคะ ปะนิดนึง เพราะว่าควรจะกระทัดรัดและเข้าใจง่ายนะคะ ควรควรหลีกเลี่ยงนะคะคำแสลงต่างๆนะคะ ที่ไม่เพราะไม่สุภาพนะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูขั้นตอนในการเขียนรายงานกันนะคะ มีใครรู้บ้างว่าการเขียนรายงานควรเขียนยังไงนะคะ ในการเขียนรายงานเนี่ยผู้วิจัยนะคะควรให้ความสำคัญกับเนื้อหามากกว่าแบบฟอร์ม จึงพิจึงพิจารณาขั้นตอนการเขียนรายงานต่างๆนะคะ เพื่อให้ตรงกับวัตถุประสงค์ และมีความสมบูรณ์ดังนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง ควรเขียนรายงานฉบับร่างขึ้นมาก่อนนะคะ สอง การลงมือเขียนนะคะ สาม ควรละส่วนประกอบไว้ก่อนนะคะ สี่ ก็คือการแก้ไขขึ้นตรงนะคะ แล้วก็ ห้า การแก้ไขขั้นสุดท้าย แล้วก็ขั้นที่หกนะคะ ก็คือขั้นที่พิมพ์เผยแพร่นะคะ อ่ะทีนี้เรามาดูลักษณะของการเขียนรายงานที่ดีนะคะ ว่าการเขียนรายงานที่ดีเนี่ยควรมีลักษณะเป็นแบบไหนนะคะ อันนี้ก็จะมีทั้งหมด ห้า ประการนะคะ ก็คือจะได้แก่ หนึ่ง การนำหลักการและทฤษฎีมาใช้อย่างเหมาะสมนะคะ ในการวิจัยจะต้องมีการวิเคราะห์เจาะลึกในรายละเอียดของเนื้อหา ส่วนข้อที่สองเนี่ยการแสดงความคิดริเริ่มสร้างสรรค์อย่างเหมาะสม จุดมุ่งหมายในการเขียนนะคะ รายงานเนี่ยนอกจากเพื่อให้มีการค้นคว้าอย่างกว้างขวางแล้ว ยังมุ่งให้เกิดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์นะคะ สามารถนำหลักการทาง มานำหลักการนะคะมาใช้ในเรื่องที่จะศึกษาอย่างลึกซึ้งนะคะ สามนะคะ ความสมบูรณ์และความถูกต้องของเนื้อหาสาระของรายงานเนี่ยรายงานที่ดีจะต้องมีความสมบูรณ์ถูกต้องในข้อเท็จจริงนะคะ เนื้อหาสาระจะต้องสมบูรณ์ตามชื่อเรื่องที่กำหนดนะคะ การอ้างอิงที่มาหรือแหล่งค้นคว้านะคะ จะต้องแน่ใจว่าถูกต้อง ความชัดเจนของการเขียนรายงานเนี่ยค่ะ รายงานจะต้องมีความชัดเจนในด้านลำดับการเสนอเรื่อง การใช้ภาษา การใช้แผนภูมิรูปภาพประกอบรายงานนะคะ เพื่อให้การนำเสนอเนื้อหาชัดเจนเข้าใจง่ายนะคะ ส่วนข้อที่ห้านะคะ ก็คือความเหมาะสมของรูปแบบการเขียนรายงาน รายงานที่ดีนะคะ นอกจากจะมีเนื้อหาที่สมบูรณ์แล้วเนี่ย รูปแบบยังต้องเหมาะสมในด้านการจัดเค้าโครงเรื่องอย่างเป็นระเบียบไม่ซับซ้อนสับสนจากการอ้างอิงอีกนะคะ อ่ะทีนี้รูปแบบของการนำเสนอรายงานนะคะ ก็คือการนำเสนอจากประสบความสำเร็จได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ย หรืออาจดูได้จากปฏิกิริยาการตอบสนองของผู้ฟังนะคะ ซึ่งแสดงออกด้วยความชื่นชมในผลงาน ในผลของการนำเสนอ ดังนั้นเนี่ยย่อมแสดงให้รู้ว่าการนำเสนอนั้นได้บรรลุตามวัตถุประสงค์เป้าหมายได้ โดยนะคะในการนำเสนอรายงานที่จะมีรูปแบบในการนำเสนอสองรูปแบบก็คือการเสนอรายงานด้วยวาจาและด้วยลายลักษณ์อักษรดังนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนกันในสไลด์ถัดไปนะคะ อ่ะทีนี้เรามาต่อกันนะคะ ก็คือหนึ่งการเสนอรายงานด้วยวาจาเนี่ยเป็นการเสนอรายงานแบบ บรรยายต่อที่ประชุมต่อผู้บังคับบัญชาด้วยปากเปล่านะคะ ในกรณีนี้ควรจัดเตรียมหัวข้อที่สำคัญสำคัญนะคะ ไว้ให้พร้อม โดยการคัดหัวข้อเรื่องที่สำคัญ โดยจัดลำดับนะคะ เรื่องที่จะนำเสนอก่อนหน้าหลังไว้นะคะ และการนำเสนอเนี่ยควรมีการเตรียมตัวดังนี้นะคะ ก็คือหนึ่งควรทำความเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อหางานวิจัยอย่างถ่องแท้นะคะสองรู้จักฟัง รู้จักผู้ฟังเป็นอย่างดีเลย แล้วก็สามเตรียมอุปกรณ์ต่างๆในการนำเสนอให้พร้อม แล้วก็สี่นะคะ ฝึกการนำเสนอก่อนการนำเสนอจริงมาด้วยนะคะ จะได้ไม่ตื่นเต้นนะ แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ รักษาเวลาในการนำเสนองานด้วย ทีนี้การนำเสนอในรูปแบบที่สองเนี่ยก็คือจะการเป็นการนำเสนอในรายงานที่มีลายลักษณ์อักษรนะคะ ก็จะเป็นการรายงานที่จะทำรูปเล่ม ซึ่งไม่มีรูปแบบตายตัวขึ้นอยู่กับแต่ละสถานการณ์ที่ผู้วิจัยเป็นสมาชิก หรือพนักงานในรูปแบบของการนำเสนออย่างเป็นทางการนะคะ โดยมีรูปแบบทั่วไปดังนี้นะคะ รูปแบบการนำเสนอเนี่ยก็จะมีปกคำนำสารบัญเนื้อเรื่อง สารบัญตาราง หรือสารบัญแผนภาพกราฟตารางอย่างนี้นะคะ แล้วก็สรุปย่อนะคะสำหรับผู้บริหาร แล้วก็เนื้อหา ต่อไปนะคะก็คือบทนำนะคะ วิธีการวิจัยก็คือการดำเนินงานนั่นเองนะคะ ผลของการวิจัยก็คือดำเนินงานนะคะ แล้วก็สรุปนะคะ ข้อเสนอแนะ แล้วก็ภาคผนวกนะคะ ทีนี้การนำเสนอรายงานนะคะ ก็คือการนำเสนอรายงานเนี่ยหมายถึงการนำเนื้อหาสาระที่ได้นะคะ จัดทำในรูปแบบที่สำคัญต่างๆนะคะ ซึ่งอยู่ในรูปแบบของการคัดย่อ หรือการนำเสนอโดยการสรุปนะคะ เป็นการส่งข้อมูลนำเสนออย่างต่อเนื่องนะคะ ตั้งแต่เริ่มจนจบนะคะ นับว่าเป็นการนำเสนอที่ดีนะคะ การนำเสนอจะประสบความสำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพ หรือดูดีนะคะ ได้จากปฏิกิริยาการตอบสนองของผู้ฟัง ซึ่งแสดงออกด้วยความชื่นชมในผลของการนำเสนอรายงานนะคะ ทีนี้เรามาดูวิธีการเตรียมตัวนำเสนอกันบ้างนะคะ ก็คือการเตรียมตัวในการนำเสนอเพื่อให้กระชับสั้น ชัดเจนและมีประโยชน์นะคะ มีประโยชน์ประกอบไปด้วย หนึ่ง กำหนดวัตถุประสงค์ในการนำเสนอ สอง วิเคราะห์ผู้วิเคราะห์ผู้ฟังนะคะ สาม เตรียมแผนการนำเสนอ แล้วก็ สี่ คัดเลือกเนื้อหาสาระที่เหมาะสมนะคะ ห้า จัดลำดับเนื้อหาเพื่อประสิทธิภาพการนำเสนอ แล้วก็ หก เนี่ยทดลองนำเสนอและประเมินผลเพื่อปรับปรุงแก้ไขนะคะ อ่ะทีนี้นะคะเทคนิคในการนำเสนอรายงานนะคะ ก็คือผู้นำเสนอรายงานเนี่ยต้องคัดเลือกข้อมูลการนำเสนอด้วยวาจาและใช้เทคนิคให้เหมาะสมนะคะ กับผู้ฟังโดยเราต้องคำนึงถึงว่าเทคนิคใดนะคะ สามารถสร้างความตั้งใจ ของผู้ฟังหรืออาจสร้างความไม่พอใจต่อผู้ฟังได้นะคะ ซึ่งสามารถนำเทคนิคในการนำเสนอรายงานได้ สาม วิธีดังนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง นะคะ การโน้มน้าวใจนะคะ การโน้มน้าวใจในที่นี้ก็คือการนำเสนอทุกครั้งนะคะ จะต้องมีการจูงใจ เพื่อให้ผู้ฟังเนี่ยเกิดความเชื่อมั่นและเข้าใจในการนำเสนอเรื่องที่เรากำลังจะพูดนะคะ สอง การชี้แจงเนี่ย การชี้แจงก็จะช่วยให้เกิดความคุ้นเคยกับวัตถุประสงค์ของผู้พูด เพื่อให้ข้อมูลใหม่ๆแก่ผู้ฟังได้เข้าใจถึงความสำคัญของเนื้อหานะคะ ที่นำเสนอเป็นการอธิบายแบบกว้างๆไม่เจาะลึกในรายละเอียดนะคะ ส่วนข้อที่สามนะคะก็คือการชี้นำนะคะ การชี้นำเนี่ยเป็นการนำเสนอเพื่อชี้แนะ แนะนำนะคะ วิธีขั้นตอนใหม่ๆ เครื่องมือใหม่ๆนะคะ และเพื่อต้องการให้ผู้ฟังเนี่ยได้เรียนรู้อย่างแท้จริงนะคะ จึงจำเป็นต้องเสนอรายละเอียดเช่น การแนะนำวิธีการให้บริการแก่ลูกค้า และวิธีการใช้เครื่องมือต่างๆนะคะ อันนี้ก็อาจารย์ก็ยกตัวอย่างให้ฟังนะ อ่าและเราก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับบทที่หกนะคะอ่าก็จะมีใบงานให้นักเรียนทำเหมือนเดิมนะคะ ก็ทำเสร็จแล้วก็ส่งด้วยนะคะ และเดี๋ยวเราจะไปต่อกันบทที่เจ็ดอีกบทหนึ่งก็จะเป็นบทสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ